จะได้เป็นแชมป์ในการวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร ในรุ่นอายุ สิบหก ปีชายนี้นะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ปล่อยตัวไปแล้วนะครับสำหรับไม้ที่หนึ่งในรุ่นอายุ สิบหก ปีชาย ใครยอมใครอย่างแน่นอนตอนนี้ส่งไปที่ไม้สองเป็นที่เรียบร้อยไม้สองวิ่งทางตรงนะครับเสื้อขาวอัสสัมชัญสมุทรปราการ ชมวิ่งนอกสุดนะครับโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ตอนนี้นะครับ มาแล้วเสื้อฟ้านะครับเสื้อฟ้า เสื้อฟ้าในช่องวิ่งที่ห้านะครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ส่งไม้สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ วิ่งกันมาสามคนช่องวิ่งที่ห้าช่องวิ่งที่สี่ช่องวิ่งที่ห้าช่องวิ่งที่สี่ช่องวิ่งที่ห้าและช่องวิ่งที่สี่จะเป็นนักวิ่งจากโรงเรียนไหนและเป็นช่องวิ่งที่สี่ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับ เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่ง ในรุ่นอายุสิบหกปีชาย โอ้โหลุ้นกันสนุกนะครับจนถึง เส้นชัยเลยนะครับ จึงได้บอกนะครับว่าถ้ายังไม่เข้าเส้นชัยนะครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ฉะนั้นแล้วนะครับนัก